ไม่ได้ไปครับอยู่บ้าน
อือฮึ
อาจารย์ทำอะไรครับเนี่ย
อาจารย์นอนเล่น
อ๋อครับ
อือฮึ ว่างๆไม่มีอะไรทำนอนเล่น
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวผมส่งเดี๋ยวผมถ่ายนี้ไปครับ
อะไรท่านี้
กระดาษนะครับ
ครับผมนี่ ตั้งให้นะให้อาจารย์ยังศิษย์มีครูอ่ะ
ยังเลยครับ
เออแล้วเมื่อไหรจะตั้งตั้งแล้วแคปมาด้วย
ครับแล้วคัดลอกที่ไหนอ่ะ
<chuckles> ขอไอ้นิกเลย <chuckles> อาจารย์ไม่รู้เออขอไอ้นิกเลย
โอเคครับ
ครับ
ครับ
อะไรของเอง <chuckles>
ผมไม่รู้งานครับ
เฮ้ยนี่มึงคุยกับอาจารย์มึงเครียดขนาดนี้เลยเหรอ อาการหนักของเราเนี่ย
ผมก็ไม่รู้
แล้วมาหาอาจารย์เมื่อไหร่
ครับ ก็เดี๋ยวน่าจะไปพร้อมพี่ยศครับ
พี่ยศมาเมื่อไหร่
ผมไม่รู้งานครับเดี๋ยวรอถามเขาก่อน
อ่าถามมันเลย
โอเคครับ
อ่า เดี๋ยวถ้าให้คำตอบไม่ได้กูเผาโรงงานผ้าเลยนะ หวัดดีครับนี่ใครลูก
ครับสวัสดีครับ
หวัดดีครับหวัดดีลูกหวัดดีครับไอคนเมื่อกี้ใครอ่ะ นะคุณ
โบ๊ท
โบทครับ
โบ๊ทครับ
โบ๊ทเคยคุยกับอาจารย์ปะ
เคยปะ
ไม่เคยนี่ครั้งแรกครับ
อ่าครับ ทำไมนะคุ้นจังวะ
เขาบอกว่าทำไมน้าคุณจัง
เอ็งอยู่คนที่ไหน
ครับ
เอ็งคนที่ไหน
คน
ถ้าบอกคนทุกที่กูโบกข้ามโทรศัพท์เลยนะ
อะไรนะครับ
ถ้าบอกว่าคนทุกที่อาจารย์โบกข้ามโทรศัพท์เลยนะ <chuckles>
ครับ
คนที่ไหนเหรอ
คนท้ามาครับ นี่มาเที่ยวบ้านแม่ครับ
อ๋อครับครับ แอดเฟซมาเดี๋ยวอาจารย์ทำอะไรนะ ครับ
ครับ
อือฮึไอคนเมื่อกี้อะไอน้องอ้วนอ้วนเมื่อกี้ นู่ตัวขนาดนี้แล้วลูกนู่จะลูกขนาดไหน
อาจารย์
อะไรนะครับ
<chuckles> เปล่าเปล่าเปล่า
อาจารย์ครับเฟซอาจารย์ชื่ออะไรครับ
เฟซอาจารย์อะทรงยังแบดแซดยังบอยเลย
อันนั้นแหละ
<chuckles>
ใช่ใช่
ใช่
เพิ่มได้ไปแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวอาจารย์ไปรับลูก จริงๆอาจารย์ไม่ได้ชื่อเฟซชื่อนี้หรอกคือเมื่อวันเด็ก ไอ้นี่ อะไรวะ เมื่อวันเด็กมันมี ไอ้พวกกิจกรรมวันเด็กอะ
อ๋อ
เออเสร็จแล้วพอพ้นกิจกรรมมันไม่ได้เลิกกันไง มันก็ยังเปิดกันต่อใช่แล้ว
เพลงชาติ เพลงชาติอนุบาล
เออแล้วก็แบบมันเปิดเพลงไม่เปิดเพลงห่าอะไรเลย เปิดเพลงเนี้ยทั้งคืนทรงยังแบดแซดยังบอย
เด็กๆเขาชอบพวกเด็กอนุบาลครับ
และไอ้ท่อน อืมและไอ้ท่อนคำว่า bad boy เนี่ย นึกถึงอารมณ์คนไม่ได้นอนเปล่า เพราะส่วนใหญ่อาจารย์อะไปรับแขกอะอาจารย์ไปรับดึกดึกกลับมาอาจารย์ต้องนอนตอนเช้าต่อใช่เปล่า
ไปไหนอ่ะ ครับ
พอกลับมาดึกกูดึกแล้วมันดึกกว่าน่ะนึกภาพออกไหม กูดึกแล้วมันดึกกว่า เช้า กูนึกว่ามึงจะเลิกไม่เลิก อาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงจะเดินออกไปด่าก็ไม่ใช่ที่ใช่เปล่าเด็กๆมันสนุกกันอยู่อาจารย์ก็เลยโมโหตั้งชื่อเฟซแม่งเลยทรงยังแบดแซดยังบอยอืม
อืมครับ อ๋อ
ตั้งเล่นๆพอสรุปพอมันหมดกิจกรรมนั้นแล้วอาจารย์จะเปลี่ยนกลับมาชื่อเดิม
มาที่มา
ขออภัยด้วยคุณยังตั้งไม่ครบเท่าไรวะ64วัน
อ๋อ
คุณ
ต้องรอประมาณ2-3 เดือนครับถึงจะ
อืม64วันลูกให้มันเขียนว่า64วัน
ครับ
อืม
นี่อาจารย์ผมแอดไปแล้วนะ
อาครับ ลูกคนที่ไหนนะ
เช้ามาครับ
ท่าม้าสุพรรณ
นี่แล้วก็มาเที่ยวบ้านแม่ครับมากระจัน
อ๋อ ครับ ท่าม้านี่มันไปทางไหนวะ
ทางยีแซ่
ไกลกันจากตรงนี้เยอะไหม
ก็ไม่เยอะครับ
อะฮะ ลูกเคยมีเพื่อนอยู่แถววังตะกูไหม หรือบ้านดอนอะไรพวกเนี้ย
ไม่มีอะครับ ส่วนใหญ่อะมีก็แค่แถวบ้านครับ
อือฮึๆอาจารย์คุ้นหน้าไงก็เลยแบบว่าเออ อืม
อืม
หน้าโล่อะเราอะ
ครับ
<chuckles> อืมเกิดวันอะไร
เกิดวันเสาร์
อืม
วันที่3พฤษภาคมพศ2551
ดาวเลขสามอีกแล้ว ถามเพื่อนดิดาวเลขสามหมายความว่าไง ถามบอล
ดาวเลขสาม อีวันดาว
ถามอาจารย์ดิ
อีวันไม่ตอบครับ
อืม ดาวผี
อ๋อ
อา นี่แหละที่คนโบราณเรียกอะส่วนใหญ่ใครเกิดวันที่สามมันวันที่13วันที่23อะนะ ส่วนใหญ่เขาเรียกไอ้เด็กผี
กินท้อง
อืม
ดาวพี่
ครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกคนพวกเนี้ยส่วนใหญ่โลกส่วนตัวสูง นะ
ครับ
หนึ่ง โลกส่วนตัวสูงสองพอเข้าห้องแล้วคือกูต้องอยู่คนเดียวแล้วก็ใครเข้ามายุ่งกับกูในห้องไม่ได้ วุ่นวายกับกูไม่ได้ สามเป็นคนที่ว่า
ครับ
ถามว่าพูดเก่งไหมเป็นคนที่พูดไม่เก่งแต่ถ้ารู้จักสนิทชิดเชื้อแล้วกูพูดไม่หยุด
ครับ
ประมาณนั้นไหม
ตรงเลยครับ
ครับ แล้วก็วันเสาร์เป็นคนหลี จีบได้แต่กูไม่กล้าเอาจริง
ครับ
อืมคนไหนที่จริงจังกูก็ไม่กล้าจีบ ประมาณนั้นไหม
<chuckles> ครับ
ครับดาวเสาร์ดาวพญานาคลูกดวงวันเสาร์ดวงพญานาค นะครับอาภัพเรื่องความรัก
ครับ
ไป search ที่ไหนมันก็จะขึ้นคำนี้แหละคนเกิดวันเสาร์ส่วนใหญ่วิบากกรรมคือเรื่องความรัก วันเสาร์ดวงจะเจอคนเกิดวันอังคาร จะอยู่ได้นานนะครับ
ครับ
แต่
พอสอบปีเกิด2551นี้หมายความยังไงครับ
255151เอ๊ะ อายุ15ปีเหรอ
ครับ
มึงตกเบญจเพสนะครับ ปีกุลป่ะ
ปี
ชวด
ปีชวด
ชวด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  ปีชวด ใช่ไหม
ครับ
ตกเบญจเพสลูก มีใครบอกมั้งยังว่าลงเบญจเพสเนี่ยปีเนี้ย
ก็ น่าจะรู้ตัวเองครับเบญจเพสพอมันเข้าแล้ว
อ่า ครับระวังจะไปเทกระจาดแถวข้างวัดเอาซะนะ
ครับ
อืม ชอบไปเกิดอุบัติเหตุแถวๆนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ บางทีก็รถล้มมั่งอะไรมั่ง
ครับดวงเองสมพงษ์วัดลงถ้าตายปุ๊บใส่เข้าเมรุได้เลยอะประมาณนั้น
ครับ
<laughs> หยอก
อือฮึ
อืมแต่ไอเรื่องเกิดอุบัติเหตุแถววัดนะบ่อยอันนี้เรื่องจริง นะครับ
ครับ
จริงบ้างถามจริง
จริงครับ
เออเพราะอะไรถึงบอกว่าเพราะอะไรถึงบอกถามว่าจริงเปล่าเพราะเมื่อ
ตรงหมด
กลางเดือนพฤศจิกายนนี่มึงก็เพิ่งไปเทกระจาดที่วัดมา เมื่อต้นปีก็ไปเอาอีกรอบหนึ่งจริงไม่จริง
จริง
จริงไหม จริงป่ะ
จริงครับ
เออ หนูกับอาจารย์เพิ่งรู้จักกันจริงไหม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วกูรู้ได้ไงมึงไปเทกระจาดที่วัดมา จริงป่ะ
จริงครับ
อืม ไปทำอะไรที่วัดไว้มันก็ไปเทกระจาดที่วัดนั่นแหละลูก ครับ
ครับผมครับ พี่บอลไปได้แล้ว
อะไรกลัวเหรอ
พี่บอลไปได้แล้ว
เออช่างมันเดี๋ยวมันก็มาเอาโทรศัพท์มัน
เดี๋ยว รีบไป
ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็มาโทรศัพท์มันถ้ามันไม่เอาก็จำนำแม่งเลย
<chuckles> ว่าผมไม่กล้าทำแบบนั้นครับ
<laughs> อาจารย์ก็พูดยอกๆเลย
ครับ
นะแล้วมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวทักเฟซคุยกันก็แล้วกัน
ครับ
อือฮึ โดยรวม
ครับ
โดยรวมที่ดูมาทั้งหมดจริงไม่จริง
โอ้ย ตรงทั้งหมดเลยอาจารย์
เคยเจอหมอแม่นขนาดนี้ไหม
ไม่เคยไปดูดวงนะอาจารย์ ไม่เคยเลยสักครั้ง
แล้วครั้งนี้รู้สึกเป็นไง ถือว่าแม่นไหม
ตรงอะถือว่าตรงอะ
100ให้กี่เปอร์เซ็นต์ ให้เต็มร้อยได้ไหม หรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์
เก้า 99
อ่า ตกกระจายมันก็
ร้อย
ฮะ
สะดุ้งอะตั้งแต่อาจารย์ทักครั้งแรกอะ
อืม ครับผมแล้วมีอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันในแชทไอ้ลูกรัก
ครับ
ครับเพราะว่าวิบาก วีรกรรมมึงเยอะ
ครับ
จริงไม่จริง
จริงครับ
อ่าครับแล้วสำคัญสุดวีรกรรมวัดที่อาจารย์บอกอ่ะ ครับ ไอ้วัดไหนที่มันมีหลังโรงเรียนอ่ะมันจะเป็นห้องน้ำแล้วก็หลังห้องน้ำมันจะเป็นคล้ายๆมันเป็นป่า ระหว่างเชื่อมต่อของอาคารของโรงเรียนกับวัดมันจะมีต้นมะขามใหญ่วัดอะไร
ต้นมะขามใหญ่ ต้นมะขามใหญ่เนี่ย
อืม
ต้นหนึ่ง
ต้นมะขามใหญ่อยู่ติดกับห้องน้ำวัดอ่ะ
ต้นมะขามใหญ่ที่เป็นห้อง
ห้องน้ำหรือศาลาอะไร ไม่ใช่ห้องน้ำ
นะ
น่าจะเป็นห้องน้ำหรือศาลา ห้องน้ำหรือเป็นศาลาสวดไอตอนทำบุญหรืออะไรสักอย่างอะ แต่ที่เห็นเป็นต้นมะขามใหญ่
บ้านกระจันครับ ถ้าตรงศาลา
เหรอ
มีต้นมะขามใหญ่
แล้วไปทำอะไร
เท่าที่ผมจำได้ล่าสุดนะผมเคยไปรดน้ำ
รดน้ำคืออะไร
รดน้ำแบบ ช่วยหลวงตาเขารดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ่า เอ๊ะรดน้ำต้นไม้ปกติมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรือมึงไปรดต้นไม้ไหนที่มันไม่มันผิดปกติป่ะ
ต้นมะขามอะครับ
ใช่ไหม
ต้นใหญ่
ใช่ต้นใหญ่ๆใช่ไหม ถามจริงไอ้ตอนรดน้ำต้นมะขามต้นใหญ่ๆมีความรู้สึกอะไรแปลกๆบ้างไหม
มันเหมือนใจ
เช่น
ฟั่นยังไงไม่รู้
อยู่ดีใจมันหวิวๆ
ใช้วิววิว
สอง มันมีลมผ่านหลังทั้งๆที่ลมก็ไม่พัด
ใช่ครับ
อ่า นะครับเอาไปคืนซะนะครับ ไปถึงก็จุดธูป ปักเลย12 10 19ดอก บอกว่าอะไรที่ตามมา ไม่ได้อยากให้อยู่ด้วยนะ อยู่ตรงเนี้ยแล้วไม่ต้องตามมาอีกนะครับ ทำซะ นะครับ จะได้ไม่ต้องไปวนเวียนเกิดอุบัติเหตุแถวๆวัดอีก
ครับ
อือฮึ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้มา รอบหนึ่งได้มาหาอาจารย์เนาะ เดี๋ยวเราไปวัดเมตตาธรรมกัน
ครับอาจารย์
อืม
สวัสดีครับ
ครับผม
ก่อนก็ต้องใช้โทรศัพท์แล้วครับ
โอเค
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ